สวัสดีครับ เป๊ะปังมันเป็นแบบนี้นะ โทนแบบนี้ มูดแบบไหนเพราะว่าปากมันจะ อ้าอยู่เงี้ยดูไปจนถึงจุดนั้นให้ได้อันนั้นก็ขอสาปแช่งไปนะก็รับไปกูจะสาปแช่งมึงเออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Easy June นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของอนิเมะการพากย์อนิเมะพากย์อนิเมะอย่างไรให้เป๊ะปังนะครับ เป๊ะปังคืออะไรครับก็ฟังดูง่ายๆครับก็บอกแล้วเป๊ะปัง เป๊ะแล้วปังก็คือดังด้วยนะฮะก็คือดีอ่ะอ่ะพูดง่ายๆเราจะทำไงให้แม่งดีวะ อืม การใส่ใจในรายละเอียดมากมายครับสำหรับการ์ตูนญี่ปุ่นแอนิเมชันจากฝั่งทางด้านอาทิตย์อุทัยเนี่ย ทุกวันนี้ จริงจังแล้วก็ พูดได้ว่า เผลอๆบางทีดีกว่าภาพยนตร์บางเรื่องด้วยซ้ำ แต่จะทำยังไงครับให้มันดีทำยังไงให้มันโอ้เข้าไปสู่ตัวละครนั้นได้ มีอยู่สองอย่างครับสองอย่างอย่างแรกคืออะไรอย่างแรกคือไกด์เสียงที่เขาพากย์มาแล้ว เราก็สามารถที่จะ พอที่จะ วิเคราะห์โทนเสียงของเขาว่าเขาให้มาในโทนนี้จาก character แบบนี้อ่าโอเคมันเป็นแบบนี้นะโทนแบบนี้ mood แบบไหน mood แบบไหนก็คือไปทาง เวลาเหมือนกับหนังมันเดินไปอ่ะมันก็จะมีโอ้เดี๋ยวไอ้นี่ก็โกรธไอ้นี่ก็ร้องไห้ไอ้เน่นก็เศร้าเสียใจไอ้นี่ก็มีปมอะไรของมันเยอะแยะ มันจะแสดงออกทางน้ำเสียง โดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ในจุดนี้ให้ดี หนัก เบา แผ่ว หรือกระซิบ ต้องทำให้ได้ตามนั้น นี่คือเบื้องต้น Advance ขึ้นไปอีก Eye Contact การ์ตูนอาจจะไม่สามารถแสดงสีหน้าแววตาได้มากมายนักเหมือนกับหนังคนแสดงนะครับแต่ว่า เราจะต้องดูไปจนถึงจุดนั้นให้ได้ พากย์ หรือ เป็นตัวนั้นให้ได้ เข้าไปอยู่ในความรู้สึกนั้นให้ได้เลยว่าณบริบทนั้นเนี่ย เขารู้สึกยังไงเขาต้องการที่จะสื่อ ความหมายหรือว่าสื่อให้คนดูนั้น รับทราบเกี่ยวกับอะไร จะเป็นหน้าที่ของเรานะครับจะเป็นหน้าที่หน้าที่ของนักพากย์ทุกคนนะครับที่จะต้องทำให้ได้ มันจะขี่กันตรงนี้แหละใครดีใครไม่ดีหรือว่าใครเก่งใครไม่เก่ง หรือว่าใครจะทำงานดีกว่ากันในในแง่มุมไหนเนี่ยมันจะขี่กันแค่ตรงนี้แหละ นะครับเพราะว่าทุกคนนักพากย์ทุกคนพี่เข้าใจว่าก็มีความตั้งใจในการทำงานกันทุกคนแหละยกเว้นไอ้พวกที่แม่งอาจจะถุยถุยถุยพากไปให้มันจบจบอันนั้นก็ขอสาปแช่งไปนะก็รับไปกูจะสาปแช่งมึงเออเพราะว่ามึงแม่งทรยศต่ออาชีพการงานนะ ตัวละครมันก็จะมี ความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือว่าตัวประกอบนู่นนี่นั่น อย่าลืมนะครับ การ์ตูนญี่ปุ่นในยุคนี้ไม่เหมือนในยุคก่อนๆจริงจัง และไม่จริงโจ้นะเออสุดยอดอ่ะเขาทำมาขนาดนั้นคุณอย่า เอ่อเขาเขียนมาด้วยมือคุณอย่าไปลบด้วยตีน นะ พยายามทำให้ดีแล้วก็เรื่องโทนเสียง การตะโกนอันนี้อ่ามีหลายๆคนถามมานะครับตะโกนต้องทำอย่างไรคือจะต้องตะโกนให้เท่าเขาไหมโอเคครับความ ยาวอาจจะต้องเท่าเพราะว่าปากมันจะ อ้าอยู่เงี้ย มึงเสือกเงียบเรียบร้อยถ้ามึงเสือกเงียบก็เรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นต้องเท่าอันนี้ต้องเท่าแต่ ตะโกนในแบบไหนตะโกนแบบร้องยักเฉยๆหรือว่าบางทีตะโกนแล้วแบบตะโกน เกี่ยวกับมีคำพูดมาด้วยเนี่ยอันเนี้ยสำคัญถ้าตะโกนแล้วมีคำพูดมาด้วยเนี่ย ผู้ที่แปลมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยแปลแล้วเวลาเราตะโกน ในในในคำนั้นเนี่ยมัน ในคำนั้น แต่ในโน้ตญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ชัด อืมเป็นหน้าที่เราละเป็นหน้าที่ของกึ๋น หรือว่าสมองของเราแล้วที่จะต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนคำเป็นคำอะไรดีที่มันไม่ทำให้เสีย เนื้อความ ไม่เสียความหมายไม่ผิดความหมายแล้ว ฟังรู้เรื่องเพราะบางทีตะโกนแล้วแม่งไม่รู้เรื่อง อย่าตะโกนซะดีกว่า นะมันเปลืองแรงเปล่าๆนะณวันนี้ครับพี่จูนอยากจะฝากไว้ว่าไอ้การพากย์อนิเมะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือถ้า เคยเคยรู้สึกไหมว่าถ้าเราจะทำอะไรให้เท่าใครสักคนน่ะมันจะไม่เท่าอ่ะ ยากมากเลย เหมือนกับ ประหนึ่งว่านาฬิกาก๊อปเกรด เอ อ่ะ หรือว่าเกรด mirror เลย แต่แม่งยังไงก็เป็นของก๊อปมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆไม่เท่าอยู่ดี ออกจากกรอบตรงนั้นมาซะออกจากกรอบตรงนั้นมาซะ ทำให้เลยไปเลย ทำให้เกินทำให้ดีกว่า ทำให้เลยเป้า อย่าลืมเราพากย์ภาษาไทยนะครับ เรา พากย์เพื่อให้คนไทยได้รับชมกัน อย่างมีความสุข พยายามเสิร์ฟความสุขในพี่จูนใช้คำนี้บ่อยมากนะเสิร์ฟความสุขเสิร์ฟความสุข ให้กับผู้ชม อย่างเต็มที่ และทำงานอย่างมีความสุขด้วยใช้สมองไปด้วยสนุกไปด้วยไม่ใช่เขาแปลมายังไงมึงก็ แค่นพากไปอย่างนั้น เขาเขียนผิดเขียนถูกมึงก็อ่านไปแบบนั้นอันนี้ก็ถือว่า ถ้าพูดตามตรงนะ รีบรีบแก้ไขซะรีบแก้ไขซะดีกว่าไม่ไม่อยากจะพูดอะไรรุนแรงมากกว่านี้นะแก้ไขซะคือเรามีสมองเอาไว้คิด ไม่ใช่มีหัวเอาไว้คั่นหู มีสมองไว้ให้กะโหลกไม่กลวงมันไม่ใช่นะเขาเขาสร้างมาเพื่อให้คิดนะเข้าใจนะ เห็นไหม มันไม่ยากเลยมีอะไรเอ่ยวันนี้มีอะไรมีโทน มูด อ่าและเรื่องของการตะโกนการออกเสียงน้ำหนัก หนักเบา จนถึงกระซิบกระซาบก็มีด้วย อย่าทรยศ งานของตัวเองอย่าเห็นว่ามันเป็นแค่เพียงการ์ตูน แล้วก็จะทำยังไงกับมันก็ได้เอ้ยพากย์ยังไงใครก็ดูคนก็ดูเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ ใครที่คิดอย่างนี้เลิกคิดซะ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดี และขอให้ทุกท่าน โชคดีนะพี่น้อง สวัสดี